Do you know the reason why I keep trying to hide away from all this guy?
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปทำสีผมกันนะคะ จริงๆแล้วสีผมปัจจุบันที่ทำอยู่เนี่ยหลายคนก็ถามเข้ามานะคะ ว่าทำสีผมอะไร คือจริงๆแล้วมาทำที่ร้านนะคะอยากจะ insert รูปให้ดูนะคะ มันเป็นแบบนี้คือมันจะเป็นเหมือน brown brunette แล้วก็มีไฮไลท์นิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ผมคือค่อนข้างแบบ rusty มากๆ เพราะว่าแบบมันเริ่มออกแบบเหลืองๆส้มๆแล้วคือถ้าโดนแดดคือผมมันจะค่อนข้างแบบส้มน้ำตาลเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาทำสีผมกันนะคะ ซึ่งสีผมที่จะทำวันนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะทุกคนวันจะมาทำสีผม Ash Taupe นะคะ อันนี้เป็นของ Miss Ong Sang นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นแบบโฟมนะคะ น่าจะเป็นสีใหม่หรือเปล่าเพราะเราหารีวิวไม่ค่อยเจอเท่าไหร่จะมาลองทำดูนะคะวันนี้ ซึ่งสภาพผมของเรานะคะ คือค่อนข้างแห้งเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราผ่านการทั้งฟอกทั้งกัด แล้วก็ทำไฮไลท์มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ทุกคนก็คือผมเราตอนแรกก็คือกัดให้มันเป็นบลอนด์ไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วนี้ก็คือเพิ่งกลับมาทำสีเข้มได้แบบไม่นานเองประมาณแบบ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ทุกคนแล้วก็เรามีไฮไลท์นะแต่ว่ามันค่อนข้างแบบโคนขึ้นเยอะมากๆแล้วก็เลยถือโอกาสจะมาทำสีผม แล้วก็ทำสีใหม่สีนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะให้ทุกคนดูสีผมก่อนทำนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันจะเห็นไหมมันจะมีไฮไลท์แล้วก็แบบว่า rusty มากอะทุกคนคือแบบมันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าคือเราไม่ได้แบบใช้แชมพูสีน้ำเงิน คือถ้าทำผมอย่างเงี้ยต้องทำใช้แชมพูสีน้ำเงินแต่คือเราไม่ค่อยได้ใช้เราใช้แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วแบบบวกกับที่โคนมันขึ้นแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องทำแล้วนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะจะมาบอก hair care routine ว่าเราใช้อะไรด้วยนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบดูแลผมค่อนข้างหนักหน่วงตั้งแต่ทำผมสีบลอนด์ก็คือแบบว่าต้องดูแลหนักพอสมควรมากๆ แล้วก็อันนี้ก็ดูแลขึ้นมาแล้วก็ดูดีขึ้นมานิดนึงแบบว่าเพราะว่าตอนแรกผมเราแบบค่อนข้างขาดหลุดร่วงเลยทุกคนก็เลย อันนี้ก็คือดีขึ้นมาแต่ว่าก็ยังเห็นมีความแตกไปอยู่แต่ว่านั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้อะไรด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในนะซึ่งข้างในก็ปกติเลย ให้หัวปั๊มมานะคะ แล้วก็ อันนี้น้ำยาเบอร์1นะคะ แล้วก็ foam color อันนี้นะคะ foam color เบอร์3นะคะ แล้วก็มีทรีทเมนต์อันนี้มาให้ ซึ่งจริงๆเราซื้อทรีทเมนต์แบบนี้แบบในซองแบบเนี้ย ซื้อเป็นหลอดมาเลยหลอดใหญ่มาเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคยใช้แบบยี่ห้อนี้ทำสีผมแบบนานมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าทรีทเมนต์อันเนี้ยค่อนข้างดีมากเราก็เลยซื้อเป็นหลอดใหญ่มาด้วย ทุกคนคะเราก็ไปผสมโฟมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราขอตัวไปทำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนทำเสร็จนะคะ อันนี้สระผมมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือยังไดแห้งไม่เสร็จดีนะ อยากจะไปไดต่อก็คือวาวิมาก สีแบบ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราดูตอน ไดผมเสร็จนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือผมที่ไดเสร็จแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าสีอะค่อนข้างตรงกับกล่องไหม รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเหมือนนะ ถ้าเทียบกับหลังกล่องเนี่ย เรารู้สึกว่าค่อนข้างแบบ คล้ายเลยค่อนข้างแบบได้เลย 90% เลยนะคะทุกคน แล้วคือประเด็นคือตรงที่เราแบบว่าทำไฮไลท์หรือกัดสีอะทุกคน คือสีมันออกเป็นสีเทาเลย เดี๋ยวเราจะ insert รูปให้ดู คือมันแบบเทาสวยมาก ทุกคนว่าสีมันโอเคไหม เรารู้สึกว่าสีแบบดีมาก ว้าวี่มาก ว้าวี่มาก สีน่ารักมากทุกคน แล้วคือผมแบบไม่เสียเลย เดี๋ยวเราจะ insert รูปที่แบบถ่ายตอนออกแดดให้ดูนะคะทุกคน คือเรารู้สึกว่ามันสวยมากจริงๆ คือเรารู้สึกว่าตรงที่ทำไฮไลท์มันก็จะมีความแบบเหลือบๆเทาชัดกว่าตรงผมพื้นผมอื่น แล้วก็ตรงโคนก็ค่อนข้างเสมอกับสีทั้งหัวแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะมาแชร์ด้วยว่าเราใช้อะไรบำรุงผมบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เราใช้นะคะก็คือแชมพูม่วงของ Fanola นะคะ คือเรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะช่วยไหม เพราะว่าเราทำผมสี ash เราก็เลยไม่อยากให้มันดู brassy ก็เลยใช้ไว้อุ่นใจไว้ก่อนนะคะทุกคน ก็คือตัวนี้เป็นแชมพูม่วงที่เราใช้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันค่อนข้างดีมาก เพราะว่าแต่ก่อนที่เราทำผมสีบลอนด์เราก็ใช้ตัวนี้แล้วสีบลอนด์มันค่อนข้างอยู่ได้นานกว่าเดิมนะคะทุกคน ตัวนี้ก็เลยจะแนะนำนะคะ แต่ตัวเนี้ยพอสระเสร็จอะมันจะแอบแห้งนิดนึงก็ใช้แชมพูอย่างอื่นได้นะคะทุกคน แบบว่าใช้ Olaplex เนี่ยก็โอเคเลย หรือว่าแบบ After Color Shampoo อย่างเงี้ยก็จะช่วยได้มากๆนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็คือทรีทเมนต์ที่เราใช้นะคะคือ 3 ตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นของ L'Oreal นะคะ อันนี้จริงๆใช้หมดแล้ว แบบหมดเลย <laughs> หมดแล้วจริงๆ คือตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบ multi use mask อะทุกคน คือมันสามารถใช้ได้หลายแบบมาก คือจะใช้แบบทิ้งไว้หมักไว้ก็ได้ หรือว่าแบบล้างออกก็ได้ หรือว่าจะแบบ overnight mask เนี่ยก็ได้เหมือนกัน คือมันทำได้หลายแบบมาก แต่ว่าเราใช้แบบใช้แล้วก็ล้างออกนะคะทุกคน ซึ่งมันทำให้ผมแบบมันนุ่มมากทุกคน และกลิ่นมันค่อนข้างหอม มันแบบว่าผมมันจะแบบว่าไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ มันจะเห็นว่าผมแบบมีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มี volume ขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งมากๆ มันก็เลยตอบโจทย์เราค่อนข้างดีเลยนะคะ อย่างที่2นะคะที่เราใช้ก็คือของ Miss Ong Sang นะคะ คือตัวเนี้ยค่อนข้างคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวเนี้ยเราเชื่อว่าหลายๆคนใช้คือแบบว่าแพ็กเกจเรามันบุดบีแล้วทุกคน คือเราใช้เกือบจะหมดแล้ว มันค่อนข้างเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบเนื้อแน่นกว่า เนื้อหนากว่า มันจะมีความเข้มข้นมากกว่า อันเนี้ยก็คือตัวที่แถมในกล่องทำสีผมทุกกล่องที่ทุกคนใช้นะคะ คือตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่ามันจะมีความเข้มข้นกว่า มันจะบำรุงเข้มข้นกว่า แต่ตัวเนี้ยคือสามารถใช้ทุกวันก็ได้นะคะทุกคน แต่อันเนี้ยก็คือใช้แบบอาทิตย์ละ 3 ครั้ง 4 ครั้งก็ได้ แล้วก็ทิ้งไว้ 3 นาที แล้วก็ล้างออก ตัวเนี้ยจะให้ความผมแบบนุ่ม ชุ่มชื้นมากกว่าตัวนี้แบบ 2-3 เท่าเลยคือ 2 ตัวนี้ก็คือจะใช้ตัวไหนก็ได้นะคะทุกคนคือมันดีเหมือนกันเลยชอบมาก อย่างต่อไปที่เราใช้นะคะก็คือ 2 ตัวนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ปาโนล่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ของ Living Proof นะคะ ตัวแรกอันนี้คือเราใช้แทบจะทุกครั้งที่เราสระผมเลย อันนี้จะแบบว่าใช้หลังจากที่เราสระผมนะคะ คือเราบิดผมให้แห้งแล้วก็ใช้อันนี้ อันนี้จะเป็น Leave-in Conditioner นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยใช้แบบว่าหลังจากที่ลงครีมนวดเสร็จ ซึ่งวิธีการใช้ของเรานะคะ คือเราจะบิดผมให้แห้งก่อนแบบว่าเอาน้ำออกให้หมดก่อน แล้วก็ลงตัวนี้เป็นอย่างแรกเลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนผมแห้งผมฟูนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะมี Milk Protein แล้วก็ Linseed Oil นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ผมมีความนุ่มชุ่มชื้นแบบดีมากๆ คือเราลงตัวเนี้ยตัวเดียวก็ได้ มันก็ดีมากๆแล้วทุกคน แล้วก็คือใช้แค่ประมาณแบบเหรียญ5เท่านี้ ก็คือเอาอยู่แล้วทุกคน คือผมเราค่อนข้างหนา คือใช้แค่นี้คือเอาอยู่มากๆ คือดีมากๆทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะทุกคนของ Living Proof นะคะ ตัวนี้คือมันเป็นครีมเหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่งเราจะใช้ประมาณแบบเท่านี้เราจะใช้น้อยกว่าตัวฟาโนล่านิดนึงนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยมากๆสำหรับคนที่ผมฟูฟูมากๆ เราซึ่งเป็นคนที่ผมฟูมากๆ เราก็จะใช้ตัวนี้ก่อนไดผมหรือว่าตอนที่ใกล้จะไดผมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมันจะช่วยเพิ่ม volume และทำให้ผมมันเรียบแบบเรียกว่าอะไรแบบไม่ฟูอะทุกคนคือมันดีมาก โอเคค่ะทุกคนเซรั่มที่เราใช้นะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้เลย คือตัวนี้เราใกล้จะหมดแล้วเราก็เลยซื้อตัวนี้มาตัวนี้จะเหมือนตัวทรีทเมนต์เลยคือมันเข้มข้นกว่าตัวนี้มากๆ แต่ตัวนี้จะหอมกว่า ก็คือใช้ไปเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คือใช้ตอนแบบไดผมแบบไปได้ครึ่งทางแล้วเราก็จะทาตัวนี้ลงไปนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือเราใช้แบบปริมาณเยอะมากๆ คือเราใช้แบบปั๊มแบบ 3 4 5 ปั๊มมาทุกคนคือลงเยอะมากๆ เพราะเรารู้สึกว่าผมมันจะได้มีความแบบไม่แห้งอะทุกคนเพราะว่าแบบบางทีเราไดผมเสร็จผมจะมีความแห้งๆแต่คืออันเนี้ยไดผมเสร็จแล้วมันก็จะไม่ได้มีความแห้งอะไรขนาดนั้นเลย แล้วแบบว่ากลิ่นหอมมากๆ แต่เราว่าเราชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่ามันมีความเข้มข้นมากกว่านะคะทุกคน item สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนคือใครที่ทำสีผมเนี่ยต้องมีนะคะ ทุกคนก็คือหวีนะคะ คือหวีต้องเป็นหวีแบบนี้เท่านั้น ซึ่งหวีอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมอะไม่พันกันไม่ขาดหลุดร่วงนะคะ เวลาหวีอะเหมือนแบบหวีแล้วผมมันจะติดมันจะพันกันใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยหวีแล้วผมมันไม่พันกัน แล้วมันจะทำให้ผมไม่ร่วง แล้วก็ทำให้ผมแบบไม่ติดกันมันแบบว่าพอทำสีผมอะผมจะมีความแบบเบาบางใช่ปะคือเวลาใช้หวีแบบเนี้ยมันก็เหมือนถนอมเส้นผมไปในตัวด้วยแล้วคือแบบมันช่วยได้มากนะทุกคนคืออันเนี้ยคือจะใช้ก่อนสระผมก็ได้ใช้ระหว่างแบบลงทรีทเมนต์ผมอยากจะหวีอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะแบบตอนระหว่างใดก็ได้ หรือว่าแบบใช้ในแบบทุกๆวันก็ได้นะคะ คือมันแบบว่าดีมากๆ คือเราแนะนำเลยนะว่าถ้าใครทำสีผมอะต้องใช้หวีแบบนี้เท่านั้น คือมันช่วยได้มากๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสีผมใหม่ของสมายนะคะ คือทุกคนชอบกันไหมคือเรารู้สึกว่าเราชอบมากเรารู้สึกว่าก็เหมือนอยู่นะ มันจะมีความแบบเหลือบเหลือบเทาเหลือบเหลือบน้ำตาลอะไรเงี้ย คือถ้าใครพื้นผมเข้มอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าทำไปอ่ะ คือมันจะไม่ได้แบบออกสีชัดขนาดนั้น แต่ว่าพอโดนแดดอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันจะมีความประกายเทาประกายน้ำตาลแบบอ่อนๆแบบสวยๆทุกคนแบบเหมือนแอบแบบแอบเทากรุบนิดนึงอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าตัวเนี้ย ดีมากสีนี้ดีมาก แล้วประเด็นคือมันผมไม่เสียผมไม่แห้งเสียเลยทุกคนคือใช้ทรีทเมนต์แบบซองที่เขาให้มาเนี่ยก็คือดีมากๆแต่ถ้าใครติดใจก็ไปซื้อหลอดใหญ่เหมือนเราได้เลยนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย